สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับผมนำเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผม มื้อนี้หนุ่มหลองครับพามาหา ดักกีจู้ดักปลาไหลคือเก่าครับพี่น้อง มาน้ำคลองครับมื้อนี้ลงคลองครับหมายนี่ก็เคยมารอบนึงแล้วนะครับเป็นคลองน้อยๆนะครับพี่น้อง เอาอีจูมา8หลังครับมื้อนี้หลายกว่าเก่าครับเมื่อวานไปขุด เหยื่อหาเหยื่อนะครับพี่น้องได้หลายเติบก็เลย เอามาใส่หลายหลังนะครับพี่น้องกับบ่หลายปานใดดอกครับว่าหลายเติบก็ได้มันก็ใส่หลังละประมาณอยู่จัก 6-7 ตัวนะครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับรอบนี้นะครับพี่น้องเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยผมก็ได้ไป2ตัวนะครับอยู่นี่นะครับอยู่คลองนี่แหละครับพี่น้องก็เลยมาลองมาอีกนะครับมื้อนี้ มาลองมึงหมายเก่าอีกนะครับไปเดี๋ยวมาใส่น้ำกันเลยครับผม เหยื่อก็ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องที่จู่ของเฮาครับ นี่ครับ อ๋อเหยื่อไปใส่นอกบ้าน ว่า ครับ ใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้มันเอาปากความลงแนวเนี่ยนะครับมันไหลลงจาก อีจูเฮานะครับอยู่ก้นกระสอบนะครับพี่น้องไปเดี๋ยวไปใส่น้ำกันครับฟังคุณครับพี่น้อง นี่แหละครับสภาพไม้ก็ได้ครับพี่น้อง เป็นหญ้าหวานนะครับ คุ้มข้างฟังนะครับพี่น้องมันก็มีหมอง คุ้มหมองบ่ได้คุ้มก็มีนะครับพี่น้องก็ นี่แหละครับหาใส่ไปแนวนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ทำเลการถ่ายทำของเขานะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อครับพี่น้องบ่ว่าเก่าหรือใหม่นะครับเข้ามาแล้วก็เป็นคลิปหนุ่มอุบลคนสระแก้วก็ อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยครับผม กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แนะแนวทางนะครับการหาอยู่หากินนะครับ ถ้าผมเฮ็ดผิดไปหรือว่า จังใดก็แนะนำในเด้อครับพี่น้องเพราะว่าก็เพิ่งหาอยากหากินคือกันครับผม ปลาไหลใหญ่ครับพี่น้อง สงสัยโดนเบ็ดเขาครับ สงสัยนายพรานโดนเบ็ดนายพรานครับพี่น้องเนี่ย ปากฉีกเลยครับตายเลยครับพี่น้องตัวบักใหญ่นะครับนี่ ตัวเป็นโลครับผม โอ้เสียดายครับผม บักใหญ่ปานนี้มันสิเข้าอีจู่ผมได้บ่นี่พี่น้อง ท่านพูดถึงว่าเพีย โอ้ย ไงครับครับ เบิ่งครับพี่น้อง สงสัยโดนเบ็ดครับ ดึงเบ็ดเข้าขาดมานะครับเนี่ย เบ็ด เกาะเบ็ดเกี่ยวนะครับพี่น้องอู้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เริ่มมีกินแล้วครับผม เฮ้ย คัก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 พี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ FC ทุกท่านครับผม พี่ป้าน้าอาทุกๆคนบ่ว่าอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับ นำเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วคือเก่าครับผม หนุ่มหลองกับออกผ้าออกมาดู รอบนะครับรอบดักปลาไหลนะครับพี่น้องใส่ไป8หลังครับเบิ่งว่านนี่ ใส่ไปหลายหม่องครับผม อยู่พุ่นแน่นะครับอยู่ข้างหลังผมแน่นะครับพี่น้องแล้วก็กับดักหาหลังกับดักหนูนะครับผม ว่าที่ใส่หลายครับกับดักกระไดบ่มีหม่องใส่ครับใส่มั่วๆไปนะครับจะใส่หาหลังนึงครับพี่น้องกลับไปรุ่นไปดูน้ำกันนะครับว่าจะมีความหมานหรือเปล่านะครับมื้อนี้ไปเลยครับผม ไปรุ่นดูหลังแรกครับผม อีจู่หลังหนึ่งครับอยู่นี่กับดักหนูหลังหนึ่งนะครับพี่น้อง ใส่ไปสองอย่างเลยครับผม เป็นไง โอ้ กับดักบ่มาเลยครับพี่น้อง ไปเบิ่งอีจู่ครับผม จูอีจูอีจู จูหลังแรกเป็นยังไง เป็นหลังแรกเป็นยังไง โอ้ ตัวนั้นครับพี่น้อง โอ้บักไงครับผมบักไง เดี๋ยวผมขอใส่อีกครับผมเก็บตับปลาไหลครับผมบักไงครับผม บังแรกก็เจอแล้วครับผม โอ้สุดยอดครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บเลยครับผมเก็บปลาไหลครับใส่ไว้คือเก่าครับผมเสียดายเหยื่อนะครับผม เตรียมถุงเขียวมาอย่างดีครับมื้อนี้พี่น้อง ครับเก็บเลยครับผม เก็บเลย นี่หนึ่งตัวหนึ่งแต้มครับผม นี่ครับพี่น้อง เอาโอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปหลังต่อไปครับ ไปหลังต่อไปครับผม โอ้หมักท่านครับผม หมักท่านครับพุทราครับผมผู้ใดเคยกินเนี่ยเนาะครับ พุทราบ้านๆครับพุทรา ชนบทลูกบ่ใหญ่ครับแต่ว่าแซ่บแล้วครับ ครับพี่น้อง ไป ดูอีจูดีกว่าครับ มีความหมานบ่นะครับใส่อยู่ สระนะครับเป็นสระนะครับนี่ โอ้ย เป็นไง บ่มีครับพี่น้อง บ่มีปลาไหลบ่สระนี่ เอาขอใส่ไว้คือเก่าครับผม ไปหลังต่อไปครับผม ใส่ไว้ในสระนี่สระข้าง ห้องนะครับสองหลังครับพี่น้อง มีปลาไหลบ่สระนี่ ลุ้นนำกันครับผม โอ้ยหมูเบาครับผม บ่มีหยังเลยครับผม เดี๋ยวไปดูกับดักอีกครับผมเหลืออีก4หลังครับกับดัก ใส่หมั่วไปแล้วครับบ่มีหม่องใส่นะครับพี่น้อง ปกติทุกปีก็มี คล้องมีขวยมีห้อยอยู่นะครับพี่น้องปีนี้บ่มีนี่แหละครับไปในป่าอ้อยนี่สองหลังครับผมแล้วก็อยู่พุ่นสองหลังครับผมไปดูนำกันครับผม ไปครับหมุนป่าอ้อยครับพี่น้อง ปุ๊บปุ๊บ หนูนี่หากินยากมากเลยนะครับพี่น้องบ้านผมนี่ ไปในรังนี่ คือเก่าครับผมใส่เหยื่อหอยอย่างดีบ่กินครับ ขออนุญาตเก็บไปข้างคลองครับผมสองหลังครับผม สองหลังสุดท้าย สองหลังสุดท้ายใส่น้องวันนี่ โอ้ ใส่หมวกมั่วไปแล้วครับพี่น้อง ไม่มีหมองใส่ครับถือมา ก็หลายอันอยู่ครับเมื่อวานนี่ก็ได้บ่ได้ใส่ครับบ่มีหมองใส่นะครับ เอาโดนครับพี่น้องอุ้ย มีหนูอยู่ตัวนี้พี่น้อง กูจูดูครับนี่ นี่พี่น้อง เบิ้งครับผม อู้ใส่ไปพี่ครับพี่น้องเนี่ย ปากหู้ครับนึกว่าบ่มีนะครับเป็นหู้เก่าๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลยนะครับผม เก็บเลยครับเก็บเลย เอามาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว นี่ครับพี่น้อง สุดยอดครับผม ตัวใหญ่ตัวสวยอยู่ครับผม ไปเดี๋ยวเบิ่งอีกหลังนึงครับผมอยู่คนครับ โอ้ย หนูปลาคากๆครับผม มือได้ก็ได้ อ่ะ ได้หลังนี่พี่น้อง หลังนี่จังได ปึ๊บ โอ้บ่โดนครับ ใส่เหยื่อหอยครับหลังนี่ หมดมาเจาะเลยครับผม หมดเจาะนี่หนูบ่เข่าเด้อครับผมพี่น้อง เอา ใส่หาหลังครับพี่น้อง มีแต้มแล้วครับมีแต้มแล้ว ถือว่าโอเคอยู่ครับได้ขัวอยู่ครับพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ขึ้นใส่นอกบันโอ้ หกหลายพี่น้อง ปึ๊บ โอ้ ไปดูอีจูบันนะครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวไปดูอีจูน้ำกันครับผมเดี๋ยวคอยสรุปยอดน้ำกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับมื้อนี้นะครับพี่น้อง คุณครับอีจูอยู่ทางพูดครับผมอยู่คนละโซนเลยนะครับมื้อนี้กับฟ้าวๆนะครับพี่น้องไปหมายที่สองครับมาฮอดแล้วครับพี่น้อง ที่ผมเคยมาใส่นะครับหมายนี่ผมใส่อยู่นี่หลังหนึ่งครับถือตัวบางใหญ่เลยครับพี่น้อง แล้วก็ข้างล่างครับพี่น้องข้างล่างผมไปใส่อยู่พุ่นหลังหนึ่งนะครับ ถือนะครับมื้อนั้นได้สองตัวครับพี่น้อง มื้อนี้ผมใส่โซนนี่แหละครับโซนข้างบนครับพี่น้องฝั่งนี่สองนะครับผมแล้วก็ฝั่งนี่สองครับผม กลับไปรุ่นดูน้ำกันนะครับ เมื่อวานนี่ตอนผมใส่นะเห็นปลาไหลใหญ่อยู่คนนะครับลอยลงครับสงสัยติดเบ็ดเขานะครับขาดเบ็ดเขามานะครับพี่น้อง โอ้น่าเสียดายมากเลยครับผมว่าน่าจะเป็นโลกลัวอยู่หรอกครับพี่น้อง ไปลุ้นชมน้ำกันนะครับว่าจะมีความหมายหรือเปล่านะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมเด้อครับผม ขอบคุณ FC ทุกๆท่านขอบคุณ ผู้ชมที่เขามารับชมล่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมไปเด้อครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มอุบลคนสระแก้วครับผม ให้ช่องหนุ่มอุบลคนสระแก้วได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม ไปลุ้นอยู่น้ำกันครับผม โอ้ นี่ท่าสั้นครับผมเดี๋ยวขอ ตั้งกล้องไว้นี่ครับผม บ่มีครับหลังนี่พี่น้อง ลุยป่าลุยดงครับพี่น้อง ปานใส่หนูหลด ใส่อีจูดักปลาไหลก็ได้ ไป เดี๋ยวจะได้แต่ละคลิปพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็น่ามีป่านะครับผมว่า บ่มีเหยื่อครับมื้อนั้นไปใส่ เอาบนไปใส่ไปวานแหครับพี่น้อง วานแหก็ได้มาอยู่จัก20ตัวแล้วครับปลาเข็งแล้วก็ปลาคอ ก็ไว้เฮ็ดกับข้าวนะครับปลาคอ ปลาเข็งนี่ก็ ประมาณ20กว่าตัวครับมาค้างไว้ก็ ตายครับเหลืออยู่ประมาณ5-6ตัวก็เลยบ่ได้มาใส่นะครับพี่น้อง ก็กระเทือนนะครับ คันมาว่าถือเบ็ดมาใส่ช่วงไปใส่ อีจูใส่หยังประมาณนี้นะครับ พอมีห้วยมีหนองมีคลองกับพอได้ปัก4-5หลังนะครับพี่น้องเทื่อได้มีหลุดนะครับไปพับผุดหลังนึงอยู่โคกพุ่นครับ ไปครับลุ้นนำกันต่อไปครับผม นี่ปลาไหลใหญ่ครับผม ปลาไหลใหญ่ครับผมเอาขึ้นมาว่านี่ครับปูงลงอยู่ครับพี่น้อง ประมาณให้อีกจักตัวนี่บ่พี่น้อง ครับผม ตายเบ็ดเข้าเบิดหรอบ่โอ้ยบ่มีอีหลีครับพี่น้อง ขออนุญาตใส่ไว้คือเก่าครับผม โอ้ยบ่คือล่ะครับผมป่ะ บ่มีหยังครับผม โอ้ย แต่ขออนุญาตใส่ไว้ครับมือค่อยรุ่นค่อยยามน้ำกันครับต้นเก่าครับที่ผมเคย เก็บไปกินครับต้นนี้แซ่บครับผม บ่ขมนะครับพี่น้อง ขมนิดๆนะครับ เก็บเอาอยู่ต่ำๆนี่แหละครับพี่น้อง ต้นเขาก็สูงอยู่ครับคุณ สูงมากเลยครับผม เก็บเอาต่ำๆนี่แหละครับพี่น้อง พอได้กินกับปนกับแจวนะครับพี่น้อง ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม
แต้มครับพี่น้อง
หนูตัวหนึ่งครับผม กระตัวงามนะครับพี่น้องตัวใหญ่ๆเติบอยู่ครับพี่น้องแล้วก็ ปลาไหลตัวหนึ่งครับผม ปลาไหลนี่ก็งามๆอยู่ครับก็ใหญ่กว่าบกคูนจักหน่อยหนึงอยู่นะครับพี่น้องนี่รอบนี้แต่ว่าหมานตัวเดียวครับรอบนี้ครับพี่น้อง ว่าผมใส่ไปอีกอยู่นะครับก็ค่อยลุ้นค่อยชมน้ำกันมืออื่นนะครับแล้วก็นี่แหละครับเก็บมาเมื่อกี้สะเดาครับพี่น้อง บ่เก็บหลายครับผม เอาซ้ำพอกินนะครับ รอบหนึ่งหรือสองรอบนะครับเพราะว่าออกทงไห้ทงหน้าดูอยู่นะครับพี่น้องเจอเรื่อยนะครับสะเดา ธรรมชาติของเฮานะครับ กับดักผมก็เอาลงไปใส่อีกอยู่ครับเมื่อกี้นี่สามหลังครับพี่น้อง พอดีเห็นห้อยควัดดินนะครับผมห้อยคุยดินนะครับอยู่พูนนะครับมองใส่ ดักปลาไหลแหละครับพี่น้องก็ค่อยลุ้นค่อยชมน้ำกันนะครับมื้ออื่นว่าจะมีความหมานอหย่างอีกหรือเปล่านะครับมื้อนี้ก็ย่างได้ย่างละแต้มนะครับพี่น้อง ก็ขอบคุณทุกการที่ตามมารับชมครับผมตอนนี้ก็สายแล้วครับใส่ไว้หลายหม่องนะครับพี่น้อง ทั้งกับดักแน่ทั้งอีจูแน่ครับได้ บ่ได้ย่างก็ได้ย่างเนาะครับพี่น้องก็ยังถือว่าโอเคครับผม เขามาเบิ่งคลิปของหนุ่มหลองก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกๆคนครับผมเดี๋ยวเจอกัน มืออื่นนะครับคอยลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะมีความหมานเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับผมมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ